แปดสิบเอ็ดปี
วัน ไปกัน
ใส่ใส่ทั้งหมดใช่ไหมพ่อใส่ยาวไปเลยพ่อ ใส่ยาว
อาจารย์นั่ง อาจารย์นั่ง จะได้ดูเลย สูงอยู่นะ ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หกเจ็ด
อืม
ไม่มีเบาหวานความดัน ก็ ไม่ไม่มีอะไรครับแต่ก็จะมีโรคตามภาษาผู้สูงอายุ
มีหอบหืด เกา
เกาต์บ้าง ต่อมลูกหมากบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ถึงขนาด
โอ้มันจะไม่
ล้มป่วยอะไรครับ
อันนี้พ่อ
ไปหาหมอประจำ
สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณตานิคม เสียงใส อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ได้มาทำบุญโดยมีคุณโยมกิติชัย คุณโยมวิภาดา โสพันนา คุณลูกทั้งสองท่านได้มาคุณตามาทำบุญในโอกาสที่คุณตาอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเอ็ด ปี ปีนี้วันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณตานิคมเสียงใส ขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภาละทุกขีปาลาดีการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุจาก แปดสิบเอ็ด ปีก็เพิ่มเป็น เก้าสิบเอ็ด ปี แล้วก็เพิ่มเป็น ร้อยหนึ่ง ปี นะ ร้อยหนึ่ง ปีไปแล้วก็เป็น ร้อยยี่สิบ ปีไปเลย ไปมาได้ไปมาได้สาธุสาธุคำคูณคำคูณหลวงพ่ออินแปงปกปักรักษาคุณตาพร้อมด้วยครอบครัวสาธุสาธุ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปาน จันโทปนารโสยถามมณิโชติรโสยถา อภิติโย วิวัชชันตุสัมภโล โควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ยุโกภวะอภิวามทนาเสียงเดียสเนจัง ธรรมจายโนจัตตาโลธรรมา ทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุ